มาทางนี้ลูกอ่าให้เข้ากับลุง
ผมจะ ถ่ายวิดีโอลง TikTok ลง YouTube ลง TikTok นะครับลง Facebook ลงหน้าไอ้เฟซเอ่อ หน้าเพจของผม
อืม
เบิ่งตามผมว่าจะใช้งานแบบไหนนะครับ
อืม
ตอนนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวอนุญาตเข้าเฟรมนะครับอ่ะมาครับ ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับชัดเจนเนาะ ชัดเจนไหมนะครับเอ่อถ้าอยากเข้ากล้องกับผมก็มาเข้าได้เข้ากล้องวะ
ไปไปไหมลูก
เข้ากล้องมานะครับโอเคนะครับคันนี้นะครับเป็นพ่วงข้าง วี ไอ พี
ครั้งเดียวเจ้าก็จะได้ต่อ
วี ไอพี ไซส์จัมโบ้นะครับพ่วงข้าง วี ไอ พี ไซส์จัมโบ้นะครับปูพื้นด้วยแผ่นอลูมิเนียมตีนเป็ดนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่นะครับคันนี้สงวนราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับแต่ถ้าตัวราคา หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับก็จะปูด้วยแผ่นไม้อัด บุด้วยแผ่นยาง พี วี ซี นะครับแต่ตัวนี้ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นประตู เปิดแบบนี้นะครับ สามารถขึ้นลงง่ายสบายเลยนะฮะ นะครับขึ้นลงง่ายทนทานนะครับและตัวนี้ลูกค้าอยากได้แบบว่าเออช่างเดี๋ยวขอแบบเบาะพับได้นะเบาะถอดไม่เอานะครับตัวนี้เห็นไหม นั่งอย่างนี้ อ่า ประมาณนี้เลยต้องขอโทษด้วยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับอ่านั่งแบบนี้ก็ได้นะอันนี้คือพับเบาะนะเห็นไหมอ่ะดู เห็นไหมผมผมพับเบาะแล้ว อ่า ประมาณนี้เลยครับนะครับอ่าเวลาเอาเบาะขึ้นนะครับผมให้ลูกค้าดูด้วยรีวิวไปด้วยนะครับเอาเบาะขึ้นไม่ยากยกขึ้นเลยครับมีสลักให้ นะครับปึ๊บ ล็อกนั่งได้ ปั๊บ เนี่ยเห็นไหม แข็งแรงนะครับแข็งแรงนะครับ มีเบาะพิงหลังโค้งหัวเตียงให้เห็นไหมครับ ลายเสือนะครับลายเสือสวยงามดุดันนะครับ ดุดันลายเสือดุดันนะครับเข้ากับตัวสีดำน้ำเงินกับตัวพ่วงเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับก็จะมีกระจกมองหลังให้ด้วยนะครับอ่ะเห็นกระจกมองหลังไหม นะ มีกระจกมองหลังให้เห็นไหมฮะนี่แล้วก็มีเบาะพิงด้านข้างฝั่งมอไซค์ให้ด้วยเล็กๆตัวนี้นะครับแล้วก็มีตะกร้าเก็บของใต้หลังคาให้นะครับ มีตะกร้าเก็บของใต้หลังคานะครับและจะมีกระเป๋าด้านหลังด้วยด้านนี้ครับโอ้ยขอโทษทีกับตัวสีกระเป๋าด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่รักน้องหมาน้องแมวก็พาน้องเข้าไปเที่ยวพาไปเที่ยวได้ด้วยหรือจะใส่ของ ไปจับจ่ายตลาดก็มีหูกุญแจให้เอกลักษณ์ของพ่วงข้างช่างตั้มนะครับต้องมีผีเสื้อสามตัวนะครับ ไม่ใช่มีผีเสื้อไม่มีไม่ใช่พ่วงข้างช่างตั้มต้องมีผีเสื้อสามตัวดาวด้านหน้าหนึ่งดวงนะครับประมาณนี้เลยเอามาอ๋อนะครับ มาดูล้อแม็กกันหน่อย มาดูล้อแม็กกันหน่อยล้อแม็กกันหน่อยนะครับตัวนี้นะครับแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่เน้นย้ำเสมอว่าพ่วงข้างช่างตั้มนะครับเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับ เป็นพ่วงข้างป้ายแดงเนาะ ก็จะมีไฟให้นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังไฟหรี่หน้าไฟหรี่หลังให้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับอ่า ไอ้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องดาวใช่ไหมดาวนี่เห็นดาวไหมเห็นดาวไหม ดาวไหมอ่าประมาณนี้ประตูเปิด ปิดล็อกง่ายขึ้นลงง่ายครับผม ขึ้นลงง่ายส่วนตัวนี้ลูกค้าขอขอเพิ่มนะครับตัวนี้ลูกค้าขอเพิ่มกันสาดด้านข้างนะครับ กันสาดด้านข้างเพิ่มด้านละแปดร้อยนะครับอ่ะ ประมาณนี้ กันฝนนะด้านหลังนะครับ หล่อเกิน เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ลูกค้าเลือกที่จะเอากันสาดด้านหลังและด้านข้างด้านหน้าลูกค้าไม่ขอเอานะครับเพื่อเวลาฝนตกกันสาดอะไรยังไงประมาณนี้นะครับขออนุญาต ปิดไฟก่อนนะเดี๋ยวแบตหมด อ่าเห็นไหม เดี๋ยวขอข้ามขึ้นนะ เนี่ย กันสาดสองด้าน นะครับมีเหล็กจับกันตกให้นะครับ โอเคสงสัยเพิ่มเติมยังไงนะครับเดี๋ยวขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากนะครับช่างตั้มขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ Facebook ก็พ่วงข้างช่างตั้มนะครับหน้าเพจ Facebook ก็พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ TikTok ก็พ่วงข้างช่างตั้มนะครับอ่า YouTube ก็พ่วงข้างช่างตั้มพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยเจอแน่นอนนะครับถ้าจะขอช่างเป็นเพื่อนทางเฟซนะครับเพื่อนเต็มแล้วบอก คือต้องกดติดตามไว้นะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ช่างตั้ม และขอบคุณผู้ติดตาม สามหมื่น คน นะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอให้รวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงทุกคน เอฟ ซี และเพื่อน เอฟ ซี ช่างตั้มนะครับผู้ติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ